สวัสดีครับแฟนๆช่องสับขาหลอกอยู่กับผมเจษสับขาหลอกเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์บอลวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ3คู่ทางหน้ากล้องแต่ว่าถ้าอยากได้เพิ่มไปที่ LINE @jd33 รับรองไม่ผิดหวังนะครับเราเป็นกลุ่ม LINE แบบ VIP ครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับหน้ากล้องไปเริ่มกันที่เวลา 2:45 ก่อนนะครับกัลโช่เซเรียอาอิตาลีโตริโน่จะเปิดบ้านเจอกับทีมบ๊วยอย่างเครโมเนเซ่ครับโตริโน่มี30แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้เอซีมิลานมา0-1นะครับ3แนวรุกนำโดยนิโคล่าวลาสิตอเล็กเซมิรานชุกหน้าเป้าเป็นอันโตนิโอซานาเบลียครับเจอกับเครโมเนเซ่จมบ๊วยนะครับมีแค่8คะแนนเกมล่าสุดบุกแพ้นาโปลีมาเละ0-3นะครับมาโกเบเนซี่ชาเลสพิกเคิลครับหน้าเป้าเป็นฟิลิกอาฟีนากียานนะครับเกมแรกเป็นโตริโน่บุกชนะ 1-0 ครับแน่นอนก่อนเกมโตริโน่เล่นในบ้านเป็นต่อแน่นะครับเอาง่ายๆเครโมเนเซ่เป็นทีมเดียวในยุโรปใน5ลีกใหญ่ที่ยังไม่ชนะใครครับผมดูแล้วเกมวันนี้โตริโน่การันตี1ลูกแน่ครับไปลุ้นประตูที่2คู่นี้เชียร์โตริโน่นะครับ ขยับไปที่เวลาตี 3ครับไปดูเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษวัตฟอร์ดเปิดบ้านเจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนวัตฟอร์ด47แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอเบอร์ลี่มา 1-1 นะครับตัวหลักอิสมาอิลาซาเจาเปโดรครับกองหน้าเป็นไคนันเดวิสเจอกับเวสต์บรอมวิช45แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอแบล็กเบิร์น 1-1 นะครับแนวรุกนำโดยมาร์คอัลไบรตันจอห์นสวิฟกองหน้าเป็นดาริลไดครับเกมแรกเสมอ 1-1 ที่บ้านของเวสต์บอมนะครับคู่นี้ก่อนเกมเปิดมาเสมอไหนเสมอกันเอาง่ายๆฟอร์มแย่ทั้งคู่นะครับวัตฟอร์ดไม่ชนะมา5เกมส่วนเวสต์บอมวิช5นัดหลังสุดก็ชนะแค่นัดเดียวครับผมดูแล้วแฮนดิแคปเสมอแบบนี้อิงเจ้าถิ่นวัตฟอร์ดครับยังไงก็เล่นต่อหน้าแฟนบอลเกมแบบนี้วัตฟอร์ดไม่แพ้ขาบ้านแน่ครับไม่เสมอก็ชนะคู่นี้เชียร์วัตฟอร์ดนะครับ ปิดท้ายที่เวลาตี 45ครับไปที่ฟุตบอลลีกของโปรตุเกสเบนฟิก้าทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับบาวิสต้าอันดับ8เบนฟิก้า53แต้มเพิ่งจะลงเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับบุกชนะคลับบูธมา 2-0 ครับตัวหลักจอมิโอราฟาซินวาครับกองหน้าเป็นกอนซาโลลามอสเจอกับบาวิสต้า26แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอคาซาเปียมา 0-0 นะครับริคาโดแมงกาสบูโน่รอเรนครับกองหน้าเป็นยูซุฟา MG นะครับเกมแรกเบนฟิก้าบุกถล่มมา 3-0 คู่นี้ก่อนเกมเบนฟิก้าเป็นต่อเยอะแน่นะครับผมว่าแม้ว่าจะพักน้อยกว่าเพราะว่าเพิ่งเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกมาแต่ว่าเมื่อกลับมาเล่นในลีกเบนฟิก้ายังดูเหนือกว่าคู่แข่งเยอะนะครับแถมต้องพยายามทำแต้มหนีห่างปอร์โต้ออกไปครับดูแล้วเบนฟิก้าคืนนี้การันตี2ลูกมีแน่ครับคู่นี้เชียร์ไปที่เบนฟิก้านะครับสรุป3ทีมชอบไปที่โตริโน่วัตฟอร์ดและเบนฟิก้าเป็น3คู่หน้ากล้องนะครับและเหมือนเดิมนะครับถ้าอยากได้มากกว่านั้นไปที่ LINE แอดของเรา @jd33 ตามลิงก์ด้านล่างนี้รับรองไม่ผิดหวังนะครับบอกเลยว่าเรามีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันด้วยนะครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ